สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อนาวาอากาศตรีไพศาลซื่อสัตย์ชื่อเล่นชื่อสาร
ครับ ครับแล้วเรียนที่ไหนครับ
เมื่อก่อนอยู่วิสุทธิรังสีจังหวัดกาญจนบุรีหลวงปู่เปลี่ยนนะ
อ๋อครับดังนั้นขอประสบการณ์ของ ครูเปลี่ยนหน่อยได้ไหมครับว่ามียังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สมัยนักเรียนอยู่นะฮะ
ครับ
เคยไป เข้าแคมป์อ่ะ
ฮะ
ก็ได้บุญบารมีท่านนะ
อืม
แล้วค่าจากไอ้นั้นมานะมันคือมันมีหลายอย่างที่เจอต้องมีทั้งไอ้ผีมีทั้งอะไรนั่นแหละแต่เรารู้
ครับอ๋อมีหมดแล้ว
ได้นึกถึงท่านเนี่ยก็โอเค
อ๋อ อ๋อแล้วทำไม แถววัดหลวงปู่เปลี่ยนท่านมีสุภาษิตอยู่ใช่ไหมฮะเออ
แต่เสือวัดต้าอะไรนะ
อ่าใช่แล้วสุภาษิตนี้มันมายังไงครับ
ก็ของเก่านั้นไป ต้องย้อนไปนั่นนะ
อ๋อ เหรอ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่พี่ใหญ่เล่าอีกทีหนึ่งเรื่องเรื่องรถเรื่องล้อเมื่อกี้
อ๋อ
ห้อย
เมื่อก่อนไปที่ไปราชการที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
ครับ
ล้อน็อตขาดไปสามตัวแล้วเหลืออีกตัวเดียวละ
ครับ
แต่ ด้วยได้บุญบารมีของท่านนะเพราะว่าได้เขียนห้อยไปนะ
ครับ ครับ
นั่นก็ไม่เป็นไร
อ๋อนั่นก็ไม่เป็นไร
ใช่
อันนั้นองค์เดียวทนโทนเลย
ใช่ใช่มัน
อ๋อแล้วขออีกนิดนึงหลวงปู่ทวด
อันนี้ประจำต้องไปต้องมีตลอดนึกถึงท่านตลอด
ถ้าไม่มีไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยต้องแคล้วคลาดตลอดต้องเดินทางไง
อ๋อเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วหลวงพ่อสดนะครับอีกที
แล้วอุปสถก็มีรูปบูชาท่านอยู่
อ๋อมีลูกทามี
ที่บ้าน
มีข้อห้ามไหมเวลาห้อยพระต้องต้องห้ามที่ทำผิดอะไรเงี้ยมีข้อห้ามไหมฮะ
แล้วก็เรารู้สึกวัดอยู่แล้วเราจับรู้สึกวัด
อ๋อนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะพี่สละเวลาในช่อง YouTube วินคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป